อิสระแล้วปัง รอลุ้นข่าวดี ทั่วโลกลือแบรนด์ดังเตรียมดึงตัวลิซ่าแอมบาสเดอร์คนใหม่ เป็นซุปตาสาวที่เก่งสวยมากไปด้วยความสามารถ แถมยังเป็นที่รักของคนทั่วโลกเลยสำหรับลิซ่า BLACKPINK ล่าสุด Twitter Account @BlackpinkFRR บ้านแฟนคลับของลิซ่าที่ฝรั่งเศสได้ออกมาเผยข่าวลือว่าลิซ่าเตรียมนั่งแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของหลุยส์วิตตอง และลิซ่าจะเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ Paris Fashion Show Week ในวันที่ 5 มีนาคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามต้องมารอลุ้นข่าวดีกันอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ